คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้อาจารย์ไหนได้สำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ งวดวันที่16ตุลา64นะครับอาจารย์คงล็อกเลขนะครับอาจารย์คงล็อกเลขนะครับ เลขเด่นนะครับให้หลัก1นะครับเด่น1วิ่ง1ลูด1เลยนะครับ ให้หลัก3หลัก9เด่น3รอง9นะครับ3ตัวให้มานะครับ139 196 150 183 395 958 382 914 317 983นะครับ3ตัวนะครับ2ตัวนะครับบนล่างเลยนะครับ12 13 18 19 30 90 34 94 39 69นะครับ ระวังเลขเบิ้ลนะครับ11 33 99 11 33 99นะครับอาจารย์คงล็อกเลขนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ16ตุลา64นี้นะครับ งวดวันที่16ตุลา64นะครับถ้าหวยออก ให้ใช้เลขเด่นดังนี้นะครับหวยออกงวดวันที่16ตุลา64นี้ตรงกับวันเสาร์นะครับ ให้มานะครับหลักร้อยนะครับให้หลัก1หลัก10ให้หลัก6หลักหน่วยให้หลัก8หลักร้อยนะครับ12 13 16 17หลัก10นะครับ63 65 66 67หลักหน่วยนะครับ84 85 87 89นะครับถ้าหวยออกวันเสาร์ให้ใช้เลขเด่นดังนี้นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่16ตุลา64นะครับหวยสัญจรนะครับสรุป2ตัวล่างนะครับ วิ่งนะครับ วิ่งให้หลัก4นะครับเด่น4วิ่ง4ลูด4เลยนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับให้หลัก4มานะครับสัญจรนะครับ42 45 42 45 42 45เลขกันนะครับ14 34 14 34 14 34นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับงวดนี้ก็เฮงๆรวยๆหมานๆกันทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ